ครับพี่น้องมาเบิ่งฮอยครับ พุ้นน่ะ โอ้โห ไอ้เบิ่งดูนี่ พุ้นละครับ ปื๊ด ขี้ก้อนบักใหญ่ <laughs> โอ้ มาเดี๋ยวเบิ่งทางรถไปนี่ โอ้โห ทางไป แปนไม้ลาย พุ้นละครับ พู้นน่ะ ลงไปทางพุ้นครับ พี่น้อง โอ้ ตัวที่สองครับ รุ่นบิ๊กไซส์ครับ <laughs> เบิ่งเด้อ แยงไฟอยู่นี่ ป๊อด เกี่ยวกับมือมันตรงนี้ ลองเบิ่งมือนะครับ พุ้นน่ะ มือซ้ำนี้เลย ตัวรถไปซ้ำเด ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ลมก็แฮงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม พบพ้อกับบ่าวนครวังครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา กองข้าวหนูครับพี่น้อง โอ้ หมายนี่สุดยอดครับ หมายนี่นะเทพเราเคยมาสั่นตอกแล้วว่าหนูหลายครับ แต่ว่าหนูบ่เข้าตอก มื้อนี้ก็เลยสิมาทำการวางกองข้าวเอาครับ นี่พี่น้องพาไปเบิ่ง โอ้ นั่นนะเทพเรากำลัง <laughs> เจาะทางไปครับ นี่แหละว่าที่เจาะไปนี่แหละครับ นั่นน่ะ เนี่ยครับ เจาะลงไปนี่ สิวางกองข้าวอยู่นี่แหละครับ โอ้ นี่แหละก็สิไปทางนี้แหละครับ ดอนนี่ดอนเดียวก็พอแล้วละ แม่นบ่นายเทพ <laughs> ดอนเดียวนี่เจาะได้จัก 10 20 กองนี่ก็ โอ้ ยิงกันคักแล้วครับ เอา ก่อนสิรับชมคลิปก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังนะครับผม มาพี่น้องลุ้นกันแลงนี้ครับ ว่าสิหมานบ่ รอติดตามครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งฮอยครับ พุ้นน่ะ โอ้โห ไอ้เบิ่งดูนี่ พุ้นละครับ ปื๊ด ขี้ก้อนบักใหญ่ <laughs> โอ้ มันต้องมีแท้ละตัว นี่นะครับ เดี๋ยว วางกองข้าวรอบๆ นี่แหละ ครับผม เดี๋ยวผมไปจัดการวางกองข้าวถางทางก่อนครับ เดี๋ยวมันสิบ่ได้หลายกอง เอา รอติดตามพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งทางดู เจาะไว้ โอ้โห พุ้นละครับ <laughs> นี่พามาเบิ่งทาง เฮ็ดไว้โลดบัดนี้พุ่นครับ ย่างไว้นำทางนี่แหละ พุ่นครับโอ้นอาเทพอยู่พุ่น ออกสิยิงออกซ้าย ขวาเลยครับ ยิงในสองทางอะนะ เอา ค่ำเลยครับพี่น้องพุ่น ตะเว้นกำลังสิลงแล้ว <laughs> ตอนนี้นาสิประมาณ5 โมงก่อนแล้วครับบ่ทันได้ว่างกองเขาจะกองอยู่ กะว่าสิถางทางก่อนครับ ถางทางแล้วจังสิทยอยว่างกองเขา น่าสิทันอยู่คิดว่า เอาครับเดี๋ยว พอถางทางต่อยก่อนพี่น้อง ไม้สวยไม้สวย โอ้มันยอมเบิ่งทางรถไปนี่โอ้ย ทางไปแปลนไม้ลาย เลยครับ โอ้น่ะ ลงไปทั้งบุญครับ นี่ นาเทพกำลังว่างกองเขาเพียงใด
ยังลง ยังมาทายเบิ่งหนึ่ง
ใส่
ยังมาทายเบิ่งหนึ่ง
คักดิ โอ้นาเทพว่าคักครับ ใส่
ก้อนกัด
ห้อยกัดดิ
นี่เป็นห้อย
พาเบิ่งเนี่ย
กัดขึ้นมา มีเกิดเป็นไงอยู่
ใส่ใส่ใส่
เนี่ย
ใส่
พูดอย่างนี้
เครื่องผีครับ เทว่าทางเครื่องนี้เบิ่งดูพี่น้องว่าจะมีบ่ โอ้โห ของแท้ครับ ป้าโถ ว่างว่างว่าง <laughs> ว่างเท่านั้นละเอา นี่กำลังว่างครับ ว่างโอ้ตายตายตายล่มล่มล่ม นี่น้ำว่ากล่องหนึ่ง โอเคครับ อยู่นี่มีกล่อง คุณครับข้างในคุณละ ว่าเป็นปลายหูมันจะนี่
บ่มันเป็นห้อยขวดกิน
ห้อยขวดซื้อ เอาใส่ทางนี้น้ำบ่ ยืนมึงดูเห็นบ่
เห็น
ใส่ครับ คุณครับ ข้างในคุณละขาวๆ โอ้คักคักคักเอา ไปลุยต่อ คำแล้ว <laughs> แค่ทางก็เป็นชั่วโมงแล้วครับ แล้วครับตะเวน กำลังสิตกดิน ใส่เบิ้งเนาะ เอานี่จุดหนึ่ง มองนี่อีกจุดหนึ่ง นี่ครับ เอาว่างต่อครับไปละไปทางนี้ละ
ก็หมายก็ได้เหรอ
มาเบิ้งบัดนี้พี่น้องโอ้นะกองเขา พุ่นละ กลางจอพุ่นละครับ <laughs> ย่างมาน้ำทางนี่ละ ว่างไว้ได้ประมาณ10 กว่ากองแล้วละครับคิดว่า ลองดูพี่น้อง อันนี้ห้อยมันกัดเลยครับ ทางพากลางเลยครับ นี่กองหนึ่งอู้นไม้ไว้นี่ นี่ครับ อีกกองหนึ่ง เอาไม้ไว้ข้างหลังนี่แหละ พี่ครับย่ามาเบิ้ง ป้าดโถหนูหลายคักครับ นี่เอาผุนอีกกองหนึ่งครับดำๆละกลางจอ เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับอันนี้คือทางที่ทางออกเลยครับ เบิ้งห้อยมันกัดครับ ดูนะ โอ้เบิ้ง เบิ่งฮอยขี้มันครับ กองพุ่นนะ ผ่ากลางเลยครับ เนี่ย ยาวไปนี่ครับ นะ แม่นหมดเลยครับนี่ อันขาวๆนี่ ขาวๆนี่ก็ฮอยหนูกัดหญ้าเลยครับ พุ่นนะ จนฮอดสุดทาง เอานี่ อันกองหนึ่งละ กลางจอ แล้วก็นี่นะครับ กองหนึ่ง แล้วก็อ้อมมา สิมีทางนี้อีก นี่นะครับ นะ กลางจอดำๆ กองหนึ่ง เอา โอ้ เมื่อยแอเลยครับ หมดแฮง เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวแลงนี้เฮามาลุ้นกันครับ รอลุ้นกันว่าสิได้โต สิมีความหมานให้พี่น้องรับชมบ่ เอา อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เอา รอชมคืนนี้ครับ สิหมานสิบ่หมาน
อ้าว แมวห้องมันไปใส่
มาครับ เตรียมฟืนด้วยพี่น้องบัดนี้ เตรียมฟืนไว้ดัง ก่อนสิไปเลาะกองเขา แต่เทียบฟืน มีบ่ โอ้ ฟืนงาม
คุณเด้ มาเสียบแค่ไปเดินงาน
เดี๋ยวมาใช้ฟืน
เอา ตำนิ่มอยู่ ตอนนี้เป็นตะคืออยู่ <laughs> บ่หัวสั่น
ครับ นี่ละพี่น้อง ดังไฟไว้ตรงนี้แล้วนี่ คลายหนาวจักหน่อย หาฟืนมาเตรียมไว้ก่อนครับ เดี๋ยวโดนหนึ่ง โอ้ย โดนหน่อยๆ หนึ่ง โอ้ โอ้ จริงเลย โอ้ เตรียมฟืน พร้อมแล้วครับ ฟืน
ได้ฮอดยามแล้ว
เอาพี่น้องมา ผิงไฟรอก่อน ถ่ายจะเข้าครับตอนนี้ประมาณ อาสิเท่าไร5 โมง 6 โมงกว่า
6 โมงแล้วมั้ง ถึง6 โมงละ
6 โมงกว่าแล้วครับ ดังไฟถาแล้ว เอา ดังไฟถา
คนละทุ่มหนึ่ง
ประมาณทุ่มหนึ่งคนละครับ
ยังตีออกละ
โอ้มือแรกเด้อมันน้องจักว่าหนูสิเข้ากองเขาบ่บุแต่ว่าห้อยอะหลายแท้ ห้อยหลายขนาดครับ
ไม้กับไม้ไหม
ห้อยหนู แต่ว่าเป็นไม้ที่นะเทพเรามา สั่นตอกว่าหนูหลายว่าซั่นครับ หนูหลายแต่ว่าบ่เข้าตอก ก็เลยต้องใส่แผนสองครับ <laughs> กองเขาใส่มันเลยครับมัน กองเขาใส่น่าสิมีโอกาส ดีถ้ามันเข้ากองเขาว่ามือแรกเด้ เอาเดี๋ยวนั่ง เซาเมยจะเข้าครับ จังออกไปเนาะ เอาครับพี่น้องได้เวลาแล้วมัน ตอนนี้ก็ประมาณ
6 โมงกว่า
6 โมงเกือบ4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวสิลองไปเลาะเบิ้งจักรอบครับ ว่าหนูสิออกไป หามันออกเร็วครับ หาได้ต้มจาม <laughs> มา สิมานแท้ๆแล้วมันเลยคิดว่านะ ห้อยหนูหลายบักคักครับ
หามันเข่ากองเข่าอะดิ
ครับพี่น้องไปครับ ไปทากันมันไปนั่งจอบหนูกัน โอ้พี่น้องมารอบแรกสรุปผลงาน ได้มา1 แต้มครับ พูดนะ ตรงไฟนั่นแหละ
แต้มสวยๆ
สวยๆเปิดไฟใส่ในเทพ <laughs> นั่นแหละครับอยู่พุ่นละครับเบิ่งเอาเด้อ ตัวงามๆครับ ยิ่งสองนัดถือตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ถือครับ ปืนแป้โป้ง <laughs> เอาแต่ว่าปัญหาตอนนี้คือลมแห้งครับโอ้ลมแห้งบักคักเลย แต่ลมแห้งก็ออกอยู่นี่เมื่อกี้ก็ได้ตัวที่ได้ยิงนี่ก็
เบิ่งรถครับคุณน่ะ
ออก ไหน
<laughs> ฟ้าไม่ล่ม
<laughs> ลมแห้งครับตอนนี้ แต่ว่าไอ้ตัวที่ได้นี่ก็ มัน จังไงล่ะมันก็ออกตอนลมนี่แหละ <laughs> ลมก็จริงแต่ก็ออก สวยๆพี่น้อง โอ้ ลงไปกันจังไง โอ้โห หนักเสมอเข้าครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ทุ่มกว่าครับทุ่ม40เบื้องนาฬิกาเมื่อกี้ทุ่ม40ทุ่ม40แต่ว่าล่มแห้งบักคักครับ โอ้ยสงสัยสิได้นั่งถ่ายล่มเศร้าล่มพุ่นละจังสิได้ไปย่างเลาะเบิ่งไหม ถามว่ามีหนูบ่ก็มีอยู่ครับ หนูแต่ว่าหนูบ่ทันเห็นกองเขาคิดว่ามันกัดหญ้าอยู่ใกล้ๆกองเขานั่นแหละ
มีเสียงอยู่
มีเสียงอยู่มีปฏิกิริยาอยู่แต่ปัญหาคือนี่แหละ
ล่มคัก
ล่มนี่แหละ เป็นหยังอย่างหน่อย ก็ไม่แห้วแล้วล่ะมื้อนี้ <laughs> พอได้ขัวแก้เมื่อยแล้วล่ะแก้เมื่อยทาง ยางเอาครับพี่น้องเดี๋ยวนั่งเศร้าเมื่อยจะเข้าครับเดี๋ยวไป รุ่นต่อ อาจจะนั่งรอให้ลมมัน คอยลงเนาะตอนนี้ลมมันแห้งโพด มันลมคอยลงเราจัง ไปลุยไหมอีกรอบนึง จักดีเศร้าตอนนี้บุได้ลมก็ได้ บรรยากาศโอ้ยคักลมแห้ง ครับพี่น้องไปยังรอติดตามเนาะ พี่น้องโอ้ตัวที่สองครับ รุ่น big size ครับ <laughs> เบิ่งเด้อแยกไฟอยู่นี่ ป๊อด เกี่ยวกับมือมันตรงนี้ ลองมือนะครับคุณนะ มือสมีเลย มันตัวรถไปซ้ำเด ไงครับตัวนี้ ไงครับไงครับ ลมกับแห้งครับ <laughs> แต่หนูใครอยู่หนูออกจักมุ่งเหรอวะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ
กลัว
สองทุ่ม37ครับ สองทุ่ม37คัน ล่มลดลงนี่อาจจะได้ยิ่งอยู่ครับ หนูกำลังสิพ่อของเขาแล้ว โอ้งามงามงามใส่สวยครับ เอาครับพี่น้องมัน แต่เทพท่านได้ยิ่งอยู่มั้ยนี่
ท่านได้รออยู่
<laughs> แต่เทพ
รอบสองรอบเราท่านได้พออยู่มันโล่แม่ง
รอบเดียว ก็ท่านพ่อหนู เดี๋ยวไปเลาะไม้อยู่ครับอ๋อมันแล้วล่ะ ได้อัน แท่นอะไรยังก่อนว่าได้อัน คุ้มค่าทางอยู่ ค่าเมื่อยอยู่ <laughs> เอาครับผมเดี๋ยวลุ้นต่อครับ ลมก็แห้งครับโอ้ยิงไฟแล้วมันอากาศเริ่มเย็น โอ้หนาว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  พี่น้องไหม้แล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> ตัวที่สามครับคุณนะมีไฟไปละ โอ้ใส่เท้าๆครับตัวนี้น้อยก็สองตัวแรกอยู่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง4 ทุ่มกว่า ลมพระท่านเศร้าอยู่ หนูก็ออกเรื่อยๆครับ ยิ่งถึกแน่บ่ถึกแน่แหละครับ <laughs> เทพก็ยิ่งมาถึกครับ
ก็ถือสองเกียร์แล้ว
สองโฟงแล้วมาท่านถึกอยู่เขาสั่น โอ้แต่หนูหลายอยู่ครับพี่น้องขนาดอ้อยบ่หลายกล่องเด้ อ้อยประมาณ10 กว่า แนวมันเสียเวลาถางทางเนาะ แต่หนูก็ยังทยอยเขาเรื่อยๆอยู่ครับโอ้ไปแฮะ เอา สามตัวแล้ว เดี๋ยวอีกรออีกจักหน่อยครับน่าสิกลับแล้วล่ะล่ม แห้งอยู่ตอนนี้ให้มันล่มเบาๆกว่านี้จักหน่อยหาได้รุ่นจัก ตัวสองตัว เอาโอเคครับรอติดตามครับหาได้เพิ่มโอ้ไฟแห้ง ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว <laughs> มื้อนี้สงสัยสิได้พ่อซ้ำนี้แหละครับ
<laughs> เดือกแล้ว
เดือกแล้วได้พุ่นละครับพุ่นน่ะเบิ้งปลายไฟพุ่นน่ะ สามหางครับโอ้ยสวยๆเลยครับพุ่นน่ะ สามแต้มสวยๆครับ เดี๋ยวจะต้องกลับมาแก้มืออยู่ครับพี่น้องเพราะว่าโอ้หนูหลายอยู่ครับ
มันล่มช่วงเว้น
มันล่มแห้งโพดครับเลยยิ่งบ่ได้เทพก็ยิ่งบ่ได้ ล่มคัก อ๋อบ่เป็นหยัง มือหนามาแก้มือก็ได้ดอก
คนละงวดหน้า
แม่น ครับผมจังไดก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ เข้ามารับชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวนครวังกันด้วยครับผม EP หน้าสิพาเพชรภารกิจยังจะรอติดตามพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องไปหมดละสามหางสวยๆ <laughs> เอา ถือว่าบ่แห้ว